ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
จับตาสองแม่ทัพเปิดศึกเต็มรูปแบบยึดคืนดินแดนไทยทั้งหมดสะพัดเปิดวันดีเดย์แล้วจัดการเด็ดขาดกองทัพเขมรจากที่มีการรายงานถึงการส่งกองกำลังเข้าไปเสริมในพื้นที่บ้านหนองจานรวมทั้งพื้นที่ที่ติดกันตลอดแนวชายแดนหลังจากที่กัมพูชามีการสร้างความวุ่นวายยั่วยุท่ามกลางกระแสข่าวแม่ทัพใหญ่สั่งจัดการอย่างเด็ดขาดก่อนจะถึงกำหนดการย้ายตำแหน่งในปลายเดือนกันยายนนี้โดยสถานการณ์ที่เปิดเผยออกมาจาก Facebook เดชานฤนาถค่ะได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อวันที่สี่กันยายนระบุว่ารอบนี้ไม่ได้ซ้อมแล้วนะครับแต่เป็นของจริงแม่ทัพภาคที่หนึ่งสั่งเคลื่อนกองกำลังบูรพาเข้าสู่จุดพื้นที่ที่มีม็อบชาวบ้านเขมรที่ถือไม้เข้ามาก่อกวนทหารไทยที่กำลังวางรั้วลวดหนามตลอดแนวบ้านหนองจานในเขตพื้นที่พรมแดนจังหวัดสระแก้วทั้งหมดพร้อมผลักดันทหารเขมรและชาวบ้านเขมรออกจากพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดโดยประสานงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วส่งจดหมายแจ้งเตือนไปยังรัฐบาลเขมรให้สั่งการให้ทหารเขมรและคนเขมรทั้งหมดให้รีบออกไปจากเขตแดนของแผ่นดินไทยทั้งหมดในทันทีหากยังไม่เชื่อฟังและยังคงปล่อยให้ม็อบประชาชนชาวเขมรเข้ามาก่อกวนและทำร้ายทหารไทยในพื้นที่จะมีการออกมาตรการตอบโต้อย่างจริงจังพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่แยกแกนนำเขมรและทหารเขมรออกจากมวลชนเขมรที่ส่งมาเพื่อจัดการขั้นเด็ดขาดแจ้งให้คนไทยในพื้นที่ถอนออกมาจากจุดพิพาททั้งหมดเพื่อให้กำลังบุรพาเข้าไปจัดการขั้นเด็ดขาดกับม็อบเขมรและเตรียมวางกำลังทั้งหมดไว้ตอบโต้กองทัพเขมรเพื่อรอคำสั่งจากศูนย์บัญชาการส่วนกลางเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับกองทัพเขมรในส่วนของเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook เดชานฤนาถได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพที่มีรูปฮุนเซนและนายทักษิณซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าอยู่ในสภาวะอาการเดียวกัน ฮุนเซนเริ่มออกอาการขอความช่วยเหลือและความเห็นใจจากกองทัพไทยแล้วประเด็นยอมรับว่าพื้นที่เขตบ้านหนองจานและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นฝั่งดินแดนของประเทศไทยจริงเหตุผลคือทั้งส่งกษัตริย์ไปเยือนจีนทั้งตนเองไปเยือนเวียดนามทั้งฮุนมาเน็ตไปขอร้อง ยู เอ็น เอส ซี ต่อกรณีข้อพิพาททางชายแดนกับไทยผลสรุปคือไทยมีหลักฐานชัดเจนทุกด้านที่ประเทศมหาอำนาจประเทศเพื่อนบ้านและ ยู เอ็น เอส ซี เขาออกมายอมรับแล้วว่าเขมรยิงก่อนและบุกรุกอธิปไตยของประเทศไทยจริงปัญหาที่ตามมาก็คือกองทัพไทยต้องการเปิดศึกรอบสองกับกองทัพเขมรแบบเด็ดขาดหากเขมรยังคงไม่ยอมคืนผืนแผ่นดินเขตของไทยกลับคืนมาทั้งหมดทั้งภาคที่หนึ่งและภาคที่สองที่จะกำหนดวันดีเดย์ในวันที่ เก้า กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่ประชุม จี บี ซี ที่เขมร ในขณะที่กองทัพไทยใช้ความกดดัน ปิดทุกด่านทางชายแดนกับเขมร ไปพร้อมกับการล้อมรั้วลวดหนามตามแนวเส้นแบ่งเขตแดนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ไปแล้วอย่างไรก็ตามทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือว่า จี บี ซี ก็พบว่าเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา หรือว่าสบทก แถลงผลการประชุมผลงานจัดการประชุม จี บี ซี สมัยวิสามัญครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกำหนดการจัดระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา โดยรูปแบบของการประชุมจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือการประชุมของฝ่ายเลขานุการร่วม ช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน และจากนั้นในวันที่ สิบ กันยายนจะเป็นการประชุม จี บี ซี หลัก และจะมีการแถลงข่าวหลังการประชุมในพื้นที่จังหวัดตราด
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม